สำหรับหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มโหนธนากร เอ่ยปากขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง ที่ให้โอกาสเจ้าตัวได้เป็นพระเอกเต็มตัว ลงละครเรื่องแหวนปราบมารเป็นเรื่องแรก งานนี้หนุ่มโหนถึงกับฟิตหนักซ้อมคิวบู๊เพื่อละครเรื่องนี้โดยเฉพาะแม่เรื่องงาน happy ขนาดนี้แล้ว เรื่องหัวใจกับสาวพีพีพัชยา ตกลงสถานะความสัมพันธ์ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ท่านก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่เอ่อเกี่ยวกับบู๊ยากนะฮะความยากหนึ่งกับบู๊เพราะทั้งเรื่องบู๊เต็มตัวด้วย และอย่างที่สองที่ยากคือว่าผมต้องเล่นเป็น character อื่นนอกจาก character ตัวแทนเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องไปฝึกต้องไปไปเรียนเพิ่มเติมจะได้ชมนะฮะจริงๆแล้วโดยประมาณเห็นเห็นพี่ผู้ใหญ่บอกว่าน่าจะกุมภาโดยประมาณจริงๆผมกับน้องเขาเนี่ยก็อย่างอย่างที่บอกไว้ในตอนแรกก็คุยกันแต่ก็คุยเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันคอยแนะนำคอยเอ่อปรึกษาอะไรต่างๆกันนะฮะก็ก็ยังยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์อะไรกันไม่แน่ใจนะฮะเรื่องนี้ไม่แน่ใจก็ไม่รู้อนาคตผมก็ไม่ใช่หมอดูเหมือนกันก็ไม่สามารถรู้มันจะพัฒนาหรือเปล่าแต่ถ้าเอ่อ ถ้าถ้าอนาคต ก็อีกเรื่องหนึ่งก็มันก็เป็นอนาคต ก็ไม่ได้จีบหรอกจริงๆผมก็ไม่ได้จะเดินหน้าไปจีบไปไปแบบว่าอะไรมากมาย ผมผมแค่ความสัมพันธ์ผมคือว่าพี่น้องกันนะน้องเอ้ยมีอะไรปรึกษาได้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า